ของเพลงบุษบา
ยับขึ้น
ไป หนึ่งสองสามสี่ไขว้ห้าหก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ไขว้ห้าหก เจ็ด
ไฟ
แปด
ธาตุค่ะ
แยก หนึ่งสองสามสี่ถอยห้าหก เจ็ดแปดหลังหนึ่งสองสามและสี่กลับห้าหก เจ็ดและแปดเริ่มใหม่
สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ไขว้ห้าหก เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ไขว้ห้า
ไปย่างตัวยับไป
เจ็ด แปดแยกหนึ่งสองสามสี่ถอยห้าหก เจ็ดแปดหลังหนึ่งสองสามและสี่กลับห้าหก เจ็ดและแปดอีกรอบหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่ไขว้ห้าหก เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ไขว้ห้าหก เจ็ดแปดแยกหนึ่งสองสามสี่ถอยห้าหก เจ็ดแปดหลังหนึ่งสองสามและสี่กลับห้าหกเจ็ดและแปดเก้าแตะหนึ่งสองสามสี่ไขว้ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ไขว้ห้าหก เจ็ดแปดแยกหนึ่งสองสามสี่ถอยห้าหก เจ็ด
บ่แล้วศาลหลักเมือง
แปดโอเคเนาะ